การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคมและบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน ล้วนพอเหมาะกันทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานแก่ครูและนักเรียนที่ได้รับพระราชทานรางวัล วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
เรียนท่านคณะกรรมการ การประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ทุกท่าน กระผม เด็กชายชนะชนโยธาภักดีทรง
ดิฉัน เด็กหญิงกชกร สุหา พร้อมทั้งคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนทุกคน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมาเยี่ยมชมโรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนอนุบาลวาปีปทุมดังนี้ค่ะ
โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขตสอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการจักริดอนุฤทธิ์ รองผู้อำนวยการสุชาดานิสยัน และรองผู้อำนวยการสราวุธกลางสำโล ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น แปดร้อยแปดสิบหก คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับปฐมวัย จำนวน สองร้อยเอ็ด คน นักเรียนระดับประถมศึกษา จำนวน หกร้อยแปดสิบห้า คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ห้าสิบ ท่าน
คำขวัญของโรงเรียนคือ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม นำประชาธิปไตย ปรัชญาของโรงเรียนคือ ปัญญา โลกัสมิ ปโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียนคือ ขาว แดง สีขาว หมายถึง จิตใจที่บริสุทธิ์ นำพาความดี สีแดง หมายถึง ความมีพลังในการทำความดี ใฝ่ใจศึกษา
สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ดอกบัว เป็นสัญลักษณ์แทนคุณงามความดี อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย ลำดับถัดไปขออนุญาตนำเรียนข้อมูล เพื่อประกอบการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษา ดังนี้ครับ ด้านที่หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน
หนึ่งจุดหนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของสถานศึกษา มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง สาม ปี และสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศทุกวิชา นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน เขียน ภาษาไทย และสื่อสารได้อย่างดี มีความสามารถในการคิดคำนวณในระดับดีมาก สามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม นักเรียนมีความสามารถในการแก้ปัญหา คิดวิเคราะห์ คิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถใช้เทคโนโลยี สารสนเทศ และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม ปลอดภัย มีประสิทธิภาพ ศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอ และนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นักเรียนมีความก้าวหน้าทางการเรียน มีความพร้อมในการศึกษาต่อ ดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูง โรงเรียนวาปีปทุม ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ ได้จำนวน สิบหก คน โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ฝ่ายมัธยม ห้อง เอส อี เอ็ม จำนวน สอง คน และโควต้าเรียนดีจำนวน หนึ่ง คน โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ จำนวน สอง คน นักเรียนมีผลงานเป็นเลิศในด้านวิชาการ ดนตรี กีฬา ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ โดยได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ เหรียญทอง จำนวน แปด รายการ เหรียญเงิน จำนวน หนึ่ง รายการ และเข้าร่วมแข่งขัน จำนวน หนึ่ง รายการ หนึ่งจุดสอง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมตามที่สถานศึกษากำหนด เช่น มีความรักชาติ ศาสน์กษัตริย์ ภูมิใจในความเป็นไทย เป็นคนมีเหตุผล รู้จักรักษาสิ่งแวดล้อม โดยดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ โครงการกิจกรรมวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โครงการสถานศึกษาสีขาว โครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการโรงเรียนปลอดขยะ โครงการธนาคารโรงเรียน กิจกรรม To be Number One กิจกรรมชุมนุมวิ่ง สามสิบเอ็ด ขา เป็นต้น ผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมต่างๆ ทำให้สถานศึกษา นักเรียน และครูได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลยอดเยี่ยม การคัดเลือกสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับทอง ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รางวัลชนะเลิศโครงงานคณิตศาสตร์ ชนะเลิศโครงงานสิ่งแวดล้อมระดับจังหวัด เป็นต้น และนักเรียนมีผลการประเมิน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ อยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย
ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ
หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วม ประกอบด้วย สี่ ขั้นตอน ได้แก่ Plan Do Check Act ผลการดำเนินงาน จากผลการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาร่วมกับชุมชน ท้องถิ่น มาวางแผนจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องกับแผนปฏิบัติงานของโรงเรียน ทำให้โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม มีหลักสูตรที่ใช้ในระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ที่เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน ชุมชน และท้องถิ่น สอง การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร มีการวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล และนำความเห็นของผู้ปกครอง ชุมชน มาออกแบบกิจกรรมเสริมหลักสูตร โดยเน้นให้นักเรียนได้เข้าร่วมในการเรียนรู้ตามความต้องการและความสนใจ ผลการดำเนินงาน จากการนำผลการวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ความคิดเห็นของผู้ปกครอง และชุมชน มากำหนดกิจกรรมเสริมหลักสูตรได้อย่างเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการ และความสนใจ ส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาจนเกิดผลสำเร็จ สาม สื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และแหล่งการเรียนรู้ เป็นการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมนักเรียนให้มีพัฒนาการรอบด้าน ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆ ครูผู้สอนได้เลือกใช้สื่อ เทคโนโลยี เพื่อการเรียนรู้และแหล่งการเรียนรู้ ทั้งในและนอกสถานศึกษา สี่ ระบบการวัดและประเมินผล โรงเรียนดำเนินการโดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วม พัฒนารอบด้าน ทั้งระบบการวัดและประเมินผล ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงาน โรงเรียนมีการนำผลไปปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา รวมถึงวิธีการแก้ปัญหาด้วยนวัตกรรมที่หลากหลาย จัดทำวิจัยในชั้นเรียน พัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ พัฒนากระบวนการบริหาร และการจัดการของผู้บริหาร กำหนดโครงการกิจกรรมไว้ในแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติราชการ
ด้านที่สาม การบริหารและการจัดการศึกษา
โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม มีการบริหารและการจัดการศึกษา โดยยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม บริหารการจัดการเรียนการสอนได้อย่างคุ้มค่า ด้วยระบบการประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง ผู้บริหารมีภาวะความเป็นผู้นำ มีวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้คิดค้นนวัตกรรม สี่สุขโมเดล จนส่งผลให้การดำเนินงานของสถานศึกษาเป็นไปอย่างมีคุณภาพ และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ผู้บริหารได้รับรางวัลทรงคุณค่าสบท โอเบกอวอร์ด รองชนะเลิศอันดับที่สอง มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถานศึกษา พัฒนาระบบแนะแนว และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงามเพื่อพัฒนาครู บุคลากร และนักเรียนอยู่เสมอ ผู้บริหารมีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุน และให้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีการติดตามและประเมินผลการใช้ เพื่อให้เทคโนโลยีพร้อมใช้งานอยู่เสมอ จนได้รับรางวัล Best Practice การพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ ด้านการอ่าน การเขียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระดับดีเยี่ยม มีการวางแผน กำกับติดตาม ดำเนินงานในระบบประกันคุณภาพภายใน เพื่อรับทราบข้อมูล การพัฒนาคุณภาพทางการเรียนรู้ ก่อให้เกิดความเชื่อมั่น ต่อระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา สนับสนุนกระบวนการมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ สามารถนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการบริหารจัดการ และการพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ด้านที่สี่ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม ได้ออกแบบการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ข้อมูลจากผลการวิเคราะห์นักเรียน และความเข้าใจนักเรียนรายบุคคล เน้นความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ เช่น การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การระดมสมอง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เป็นต้น โดยกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน จะช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การสื่อสาร การนำเสนอ และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างเหมาะสม แผนการจัดการเรียนรู้ครอบคลุมทั้งด้านความรู้ นิยมใช้แบบทดสอบในการประเมิน ด้านทักษะและการปฏิบัติ ใช้ชิ้นงานหรือภาระงานประกอบเกณฑ์การประเมิน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ใช้การประเมินตามสภาพจริง ตามมาตรฐาน ตัวชี้วัด จุดเน้นของหลักสูตร บูรณาการการเรียนรู้ วิชาที่สอนกับภูมิปัญญาท้องถิ่น และกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น ได้อย่างเหมาะสม ใช้สื่อ และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับเป้าหมายการเรียนรู้ และเน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียน นอกจากนี้ ครูได้มีการจัดการสอนซ่อมเสริม ให้แก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านการเรียน และเพื่อเพิ่มพูนศักยภาพนักเรียนที่มีความสามารถอย่างเต็มศักยภาพ และมีความสุขอย่างยั่งยืน
ด้านที่ห้า ความดีเด่นของสถานศึกษา
โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม ได้ดำเนินการตามโครงการจนบรรลุผลสำเร็จมากมาย โดยขอนำเรียนโครงการดีเด่นของโรงเรียนจำนวน สี่ โครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และพัฒนาสื่อนวัตกรรม เช่น โอนิต คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในวิชาคณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ และมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ได้คะแนน เอ็น ที หนึ่งร้อย คะแนน จำนวน สิบสาม คน รวมทั้งได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สอง โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางกีฬา โรงเรียนได้ส่งเสริมนักเรียนจนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม ระดับชาติ ในการแข่งขันสวท เอ พี Honda วิ่ง สามสิบเอ็ด ขาสามัคคี สาม โครงการโรงเรียนธนาคาร เป็นโครงการตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ซึ่งส่งเสริมวินัย การประหยัดอดออม และความพอเพียงให้กับนักเรียน ได้ร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ในการฝากเงิน ซึ่งข้อมูลณวันที่ สิบ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเงินฝากมากกว่า หกล้านสองแสนบาท สี่ โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม ได้รับรางวัลระดับทอง ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ และคุณครู ได้รับรางวัลระดับทอง ครูต้นแบบ การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ทุกโครงการ สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ นโยบาย และเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา
กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมข้อมูล ประกอบการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาของโรงเรียนอนุบาลวาปีปทุมค่ะ ขอบคุณค่ะ